ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ กาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ขึ้นอำเภอสมเด็จนะฮะ ก็มา <coughs> เอาปุ๋ยนางฟ้านะครับ มาส่ง ให้ลูกสวนทั้งหมดเลยตอนนี้ ที่นี่ก็จะมีเรื่องของอ่าสวนมะพร้าวนะครับ ที่ นางฟ้าออร์แกนิกเราส่งเสริมแล้วก็ใช้สารปรับสภาพดินนางฟ้าออร์แกนิกแล้วก็ดินทองเรานะครับ ลูกดกนะฮะตอนนี้ท่านนายก กล้วย ออกหน้าไปแล้วนายกดีเด่นนะครับ ก็เอาตามด้วยนางฟ้าเราใส่รถเต็มไปเลย ไปส่งให้ลูกค้ากัน ลงพื้นที่กันครับลงทุกวันนะฮะ เกษตรกรก็พอเรามาเองก็ให้ความรู้เองเพราะว่าพอรู้ว่าเจ้าของนางฟ้าออร์แกนิกนี่ ตัวจริงเสียงจริงในด้านการเกษตรนะครับส่งเสริมทั้งหมดเลย อันไหนไม่ถูกก็ลงมือทำเองก็คือเรา เราอยู่กับเกษตรกรครับทำความเข้าใจกับเกษตรกรแล้วก็ที่สำคัญให้ความสำคัญกับเขา นะครับไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันจะไปขายข้างเดียวไม่ใช่นะฮะ ให้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ
เปิดผ้าเบ้าชัด
ครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูสวนมะพร้าวนะครับอันนี้มีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นครับอันนี้อยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้อยู่อำเภออะไรครับท่านนายก
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
ตำบลภูปอ
ครับ
บ้านโนนสวรรค์ครับ
อันนี้ใช้ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรครับเนี่ยตอนนี้
นางฟ้าออร์แกนิก
ใส่ปุ๋ยนางฟ้าออร์แกนิคครับ
นะครับนี่ครับ อันนี้กี่ปีแล้วพ่อ
อันนี้เจ็ดปีครับ
เจ็ดปี
ครับ
พ่อใส่นางฟ้าออร์แกนิกนี่ไป หมดไปเท่าไหร่แล้วครับทั้งสวนเนี่ย
ก็ คิดว่าห่วยหลายเติบเลยได้เจ้านาย
ครับ แล้วนายกมีอะไรที่จะฝากกับเกษตรกรที่อ่าจะใช้ปุ๋ยนางฟ้าฝากไว้ครับฝากไว้เลยฮะ
นะครับ สำหรับปุ๋ยนางฟ้าออร์แกนิกเนี่ยอย่าไปเชื่อปุ๋ยตลาดนะครับ เชื่อได้แต่เราต้อง ต้องลองเองนะครับคือคุณพ่อครับปั่นซับวิไลเนี่ยแหละ แต่เก่ากับเชื่อเรื่องของปุ๋ยตลาดว่ายี่ห้อนั่นยี่ห้อดีดีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องทำด้วยมือของเราเองโดยเฉพาะนางฟ้าออร์แกนิกนะครับสุดยอด
ครับวันนี้คุณพ่ออ่าทีมงานของท่านนายกกล้วยนะฮะ แล้วก็ของคุณพ่อแล้วก็ท่านนายกกล้วยมาเที่ยวชมสวนของน้องลุงกันนะฮะ ตอนนี้เป็น สองเดือนห้าวันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทุเรียนสองเดือนห้าวันนะครับ
ไอ้ต้นคู่
นี่ครับทุเรียนสองเดือนห้าวัน เป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วสุดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นทุเรียนที่ สวยที่สุดในอำเภอกระนวนนี่ครับ
ในจังหวัดกาฬสินธุ์
นี่จังหวัดขอนแก่นนะ นะครับ
บอกให้ไปดีในมันสวยที่สุดเลย
ดูนี่ฮะ สวยมากครับ ตอนนี้ก็ กลายเป็นที่ศึกษาเรียนรู้และดูงานกันนะฮะ เรามีปลูกเชิงเดี่ยวและคู่นะฮะนี่เราปลูกคู่และเชิงเดี่ยว นี่ครับ
ตายบ่ โอ้บอกว่ามันตาย โอ้